พี่น้อง
อะไรจะไปเลย
ยายขึ้นมากินข้าวนี่
เฮ้ยกินข้าว
ป่นปลาลวกผักมั้
ไปไป อีเชี่ยว
อีเสีย
ไปเบิ้ลนี่ ไปไป
มันบ่อยากเคยมากิน ใช้ผีเดี๋ยวจะไปตัดผม
เด้
เอาส่งยังอะนะ
จักช่วงยังแหละ
ตายบาดสิเป็น
อยากให้ว่าบ่
เออ
บ่ว่าดอก
<laughs> ส่งยัง บ่ผี
ฮะ
ส่งยัง
จักช่วงยังแหละ
เขาอะ
ช่วงแบบเก่าแหละ
กูก็เลยบอกว่าคือว่าตัดออกให้มันเปิด
ว่าสิเฮ็ดอันกบห้อยพังอยู่ เป็นผ้าป่านเด่นนะ
สีมึงกินแล้วมึงกินยาดิไอ้น้องปูนเด้อสี
อืม
มึงไปใส่เด้อค่ะน้ำมันแม่ทะบุ่มเนาะเว้นเราถามน่ะได้ มึงบ้าเรื่องปานใด
เอาเหมือนเลยเนี่ย ต้องเสิร์ฟ
มันคือตอบแสงไพ่ไปเมืองรองเหมือนกัน
มาอยู่ข้างนี้ลูก
เออไปทางผู้หม่ำโอ้ข้างนี้แจ้งเลย
สบายดีพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกัน ง่ายๆเด้อ
ยายแปรบ่
อยากกินนั่นในขี้ฝุ่นเลยแหละ
สบายดีป่ะลูก
มากินอยู่เฮือนแล้วบ่
อืม
กินอยู่เฮือนอยู่ซ่านแล้วบัดนี้ มานี่ก็ยังแต่น่ะคือเก่า ดอกไผ่นี่มันหุ่งจังได้วะ ตูดไปอีกยายแปรจ้ะนะตูดไปข้างบักหม่ำจงมุกบ่
เพิ่มค่าน้ำมันไทยแม่ละเรียนเอาเหมือน
สองเด้ง
ใช่แล้วทำแล้ว
จำปลา
แบบนี้
เด้น่ะ
เฮ้ยเอามา เฮ้ยไม่ใช่สวยลูก
ลูกลูกลูกสี ลูกเดี๋ยวนี้ลูกสี
เอาสวยมา พักกระหล่ำมาพร้อมเด้อ
ไม่ใช่ว่ากระหล่ำเดียวนะ
ไม่
กินข้าวแลงนำครอบครัวยายแปเด้อพี่น้อง
ว่าไง
ป่นปลาลวกผัก
อิหยังหัว
กินป่นนะนะลูก อย่าเห็นให้มันยากมันน้อยเดียวหนึ่ง
ยังใช้ง่ายอยู่ได้นี่เข่าติดมือ
สิไปขวดหน่อยสิคุณนี่ก็บอกกิน
เอ้ยเจ้าก็บ่กินดิบบ่
ไปลูกไป
ลืม ซีว่ากูบ่ได้กินดอกซีว่ามื้อนี้
เบิ่งคักแล้ว
อิ่มเลยซีว่ะ
สิงอกอีกบ่
แป๊บหนึ่งหมอใจเย็นๆอีก7 นาทีเฮ้ย
เอาหมอออกไป
7 นาที จบคลิป กูจะพามึงเหยียบ
อันนั้นเห็นไปมันปะกินนะ
อ่ะเฮ้ย
การลอกข้อ7 นาทีนะนั่นเด้นะหมกข้าวนะ แหนมาแล้ว
มันอยากมานอนนำเจ้าคืนหนึ่งพี่เอ้ย
มาเลยแล้วก็ยังว่าก็ยังนอนน้ำตอนเช้ามังงิ้วนั่น
ต่อยละไก
บ่ได้ยากเลย
ต่อยละไกอีซีลงไปเก็บแล้วมึงก็ขึ้นมานอนน้ำผีเฮ้ยเอ้ย
บ่ต้องเมื่อหรอกเฮ้ยสองเมื่อเลยนะ บ่ต้องเมื่อ วายรถนี่
ไม่ยังอ่ะนะ
เออบ่ต้องเมื่อ
แจ่วเออ <laughs> บ่จืดแจ่วขี้ปลา
ไหน จ้านะ
เดี๋ยวว่าลาบปลามาแต่ใจ มันอันน่ะมันมีไข่ปลาเลยมันบ่คมเนาะ
ไม่จากเฮ็ด
นี่จ้าจะมาหมามเอ้ยแนวกินมาอีกแล้ว
มึงโชคดีแล้วมึงได้มาอยู่น้ำยายแปนั่น มึงบุญมีแล้ว
บุญมีแต่กำบัง มอง
โทยายแปกินข้าวแซ่บขนาดเนาะ จำโจ้รูปคำเขาพี่น้องเลย จำป่น บรรลุเคยพัฒหารกวดข่ายนะเนาะ <laughs> มันมีนิทานได้เนาะ พ่อเฒ่าขี้ขาวกับลูกเคยอะนะ ทหารกวดข่ายอะเด้ พ่อเฒ่าได้เนาะ
ว่าถามมาเข้มบ่
บ่แม่นทับอิดพ่อเฒ่ามักคุยอะเด้พ่อเฒ่าก็มีแต่คุยแต่ว่าแม่น <coughs> เออ ลูกเขยบ่กวดหรือบ่เฒ่ากวดว่าก็ลืมเลย
ลูกเขยละ
เออ บอกว่าอยากคุยเพิ่นยังคุยอยู่บ่ห่วย ลูกเขยเฮ็ดทหารกวดค่ายล่อคำขาวยาวๆป่นนี่แหละกวดว่า <laughs> ไปเบิดเลย <laughs>
ดอนน้องในบุนะบ้าน บ่ได้
หือ
ป่า
บ่น้องเจ้าของ น้องเจ้าของน้องเจ้าของ มื้ออื่นเจ้าสิไปไสยายแป มื้ออื่นสิไปไส
ต้องดู เออว่าอยาก ไปจอตัง
อยู่ไส
พอโจมว่าจักจั่นเพิ่มกำลังเกาะแล้วว่ะ
อืม
แล้วต่อยเราไปเอาบ้านเราโหดหาร้อยพวก
อืมไปเจาะหน่อยเด้อ ไปเจาะในต้นหยัง
เป็นเดือ
อยู่ไสน่ะ
โอ้ยตามลำหัว
ต้นเดียวแล้วก็ต้นกุ้ง ผสมกัน
นี่นะพอโจมว่าจักจั่นเพิ่มกำลังเกาะปัจจุบันจักจั่นห้วยแล้วอ่ะ
เจาะกลางคืนมันก็ออกอยู่บ่
ออกหั้นแหละ
บ่
เจาะกลางคืนก็ได้ตังค์สิเป็นหยัง ได้บ่ยายแป
ไม่เป็นหยัง
พี่น้องเอ้ยยายแปมาอยู่เฮือนผมเผากับสีสีสีแน่ สีเหลื่อมๆแน่จักหน้อยหนึ่ง อยู่สวนนะตั้งต่อบ่อยากสระบ่อยากอาบ ยังไม่เห็นอันน่ะอยู่สวนกับสีคือกันอันน่ะทางหัวกับทางถึงแซ่กันจนเจ็บ อันนี้เกี้ยงกวางแน่ได้พี่น้องเพิ่นมาอยู่เฮือนเฮือนซ่านเพิ่นก็ทู ทูจนตาเสียกตาลอกตาทูมื้อนี่พี่น้องเอ้ย
โยขี้ฝุ่นไงอยู่กุ๊บกุ๊บเนาะ เนี่ยอีซี่ขัวหายบักลงแหละนะคะ
อิ่มเลยนะ
นะหายคนอยู่
อ้าว ก็ให้กันผู้ใดผู้นั่งอยู่รถผู้เด้อ
เฮ้ย ว่าย กินว่านะเฮ้ย
เอ้ยสิแล้วอะไรยังอีก3 นาที ผู้ทากระถาพี่น้องเอ้ยหนูจ่อย คุ้มขายดอกเฮ้ยมึงมามื้อนี้มึงได้บักพร้าวหน่วยหนึ่งพู
กิน
มันขายเบิดมากมัน
แซ่บบ่ยายกินข้าวนะ
แซ่บเลย
อืม
ว่าจะไปหาจักจั่นมากิน นิ่มจักบาท ตัวมันบอดนะ
ไปเลาะติดบ่
แซ่บดีมาก
อ่ะ พี่น้องเอ้ย สิได้เมื่อแหละพี่น้องมาเนี่ย ลงก่อน เมื่อแล้วเด้อยาย เออ เมื่อก่อน ค่ำแล้วพี่น้อง อ้าว ลงโหลดขั้นพี่เฮ้ย
คน บริพี่น้อง
มึงดูพี่น้องมาได้
บริวารมือเปล่าด้วยจ้า
หวาน
ได้ของฟรีนะคะ
<laughs> ตาย
แต่ว่า
ได้ของฟรีนะคะมันวะ
ปลามาปลากระปุกเจ๊ ปลากระเด้อ ว่าปลาดาวกูจะมาหากูแทนเด้อ
มึงจะเอาก็ไผก็จอย
ว่าอุปกรณ์ทรายหากูปลาแทนแล้ว
ฟังดูมันสิหาขุกเอา
คุกเพื่อนนะเด้อ
ฮะ
คุกเพื่อนนะเด้อ
เออ
ขุกไง
แล้วควายก็จะหาจับ ปะกัวหัวให้
ว่าเมื่อเฮ็ดหยังบ่
พาเมื่อประชาฐานเฮือนน่ะ หัวคาถาอยู่เฮือนนั่น
ไปเผาพัวเขาอยู่บนมือบนเว้นอยู่นี่ก็เด้
อืม ฮะ
เอาเผาเอาดิ นี่ก็ เอาเผาแล้วแล้วก็ เพื่อนทำงานนำกัน
ให้งานใช่บัดนี้ บ่
มาพี่น้องเมื่อกันซ้ำนี่แหละจ้ะ
ปลา